ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง และกราบสวัสดี รายการ ธรรมตามหาใจวันนี้ ก็จะหยิบเรื่อง ไม้สด ไม้แห้ง เป็นแนวทางของการ พัฒนาศึกษาตัวเราเองนะครับ ก็ขอหยิบเรื่อง ชีวิตของต้นไม้นะครับ เปรียบเสมือนการดำเนินชีวิต ของมนุษย์นะและก็สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้นะครับ จะเห็นว่า ต้นไม้ ซึ่งมีการ เจริญเติบโตเนี่ย โดยธรรมชาติก็ดี โดยการ จัดหามาปลูกให้เกิดเป็น ต้นก็ดีนะครับ เราสังเกตดูนะครับว่าการเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ย ก็ประกอบไปด้วย อาหารหล่อเลี้ยงนะครับ ทางพื้นดินนะแล้วก็ทางอากาศ นะฮะแล้วก็สิ่งแวดล้อม บรรยากาศที่เหมาะสม เราก็ น้อมมาหา มนุษย์เรานะครับ ก็ประเภทใกล้เคียงกันในเรื่องของ ใช้ชีวิตหรือการเจริญเติบโตนะครับ ก็ได้ดูนะครับว่า เบื้องต้นเนี่ยต้นไม้ที่เราจัดเตรียมจัดหาเอามาเนี่ย เอามาจัดปลูกกันเนี่ยนะครับหรือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติก็ตามเนี่ย จะต้องประกอบด้วยการ เขาเรียกเกื้อกูลนะครับเรื่อง ธรรมชาตินะครับ ถ้าอยู่ในป่าเนี่ยนะฮะต้นไม้ใหญ่เนี่ยเมื่อเขามีเมล็ด ร่วงหล่นลงมาเนี่ยสืบทอดลูกใช่ไหมฮะ ให้เกิด ลูกต้นไม้ขึ้นมาเนี่ยใกล้ๆโคนต้นก็ดี หรือในพื้นป่าก็ดีเนี่ย สิ่งที่เกื้อกูลกันและกันก็คือธรรมชาติที่ ให้ร่มเงาให้ความชื้นนะครับ ให้ความสุขพอประมาณให้ พืชพันธุ์ได้ งอกงามเติบโตขึ้นนะฮะ นั่นแล้วก็มีสองส่วนนะฮะการที่เรา จัดเตรียมมาปลูกเองนะฮะ เอามาปลูกเองที่บ้านเรือนในสวน นาของเราก็ดีนะฮะ ก็มีการประคบประหงมนะฮะให้อาหารทาง พื้นดินให้อาหารทางอากาศนะครับ เอาใจใส่ใช่ไหมครับ เพื่อจะให้ ต้นไม้ต้นนั้นเจริญเติบโต นะเกิดลูกเกิดหลานใช่ไหมครับเกิดผลผลิต ถ้าเราหยิบเนื้อหา ธรรมชาติที่เราทำหน้าที่ อย่างนี้นะครับ ก็สิ่งที่เห็นว่า เราจะใส่ใจเข้าไปด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ใจเนี่ย การปลูกต้นไม้ ดังกล่าวเนี่ย ก็จะเห็นว่า บางทีก็ไม่เติบโต ตามวันเวลาที่ แตกต่างกับการเอาใจใส่นะครับ อย่างกรณีบ้านสวนเรือนธรรมที่ ผู้พูดหยิบขึ้นมาเนี่ย ก็ได้เดินผ่านสำรวจ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือต้นไม้ เขาเรียกต้นมะเดื่อชิงที่ ผู้พูดได้หยิบขึ้นมาเนี่ยนะ หน้าสวนเนี่ยก็จะมีต้นมะเดื่อชิงอยู่2ต้น ซึ่งพอดี ลูก เขาก็ได้มีโอกาสเอามาปลูกไว้ด้วยความ ตั้งใจดีนะครับ แต่ด้วยเหตุด้วยเวลาด้วยความเหมาะสมเนี่ยการที่จะไป อนุเคราะห์ ส่งเสริมเรื่องการ รดน้ำใส่ปุ๋ยหรือ ให้ความเจริญเติบโตเขาด้วย การเวลาเนี่ย มันห่างหูห่างตามันไกลนะครับ ก็เลยบกพร่องไป นะฮะ ซึ่งผู้พูดก็ได้ดูว่า ต้นไม้เนี่ยนะ ถ้าหากว่าเราตั้งใจดี จะปลูกให้เกิด ประโยชน์ส่งลูกให้เกิดลูกเกิดหลานเนี่ยนะ แต่ถ้าเราไม่มีโอกาสปฏิบัติการเนี่ย ประคบประหงมเอาใจใส่เนี่ย ให้เขาได้มีอาหารมีอากาศ มีการเอาใจใส่เนี่ยนะ มันก็ไม่เติบโตนะครับบางทีก็เห็น บางครั้งก็จะเห็นใบเหี่ยวเนี่ยแต่ยังไม่ตายนะครับ ใบเหี่ยวใช่ไหมเหมือนใบเหี่ยวก็หมายถึงขาดอาหารใช่ไหมครับ ขาดอาหารเนี่ย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอีกต้นหนึ่งเนี่ยอยู่หน้าบ้านพักของ ผู้พูดเองเนี่ย ช่างโตวันโตคืนสมบูรณ์พูนผลไปด้วย ลำต้นและใบนะฮะ ยังไม่พอนะครับ และประกอบไปด้วย ผลผลิตคือเม็ด ลูก ที่ออกมาเนี่ย จังพังผูเลยใช่ไหมครับนี่คือมันใกล้หูใกล้ตาเอาใจใส่รดน้ำ ตกแต่ง ให้ปลอดโปร่งบรรยากาศดีนะครับ ก็ทำให้เกิดผลผลิตด้วยต้นแข็งแรงใบสวยงาม เกิดลูกเกิดหลานมาให้เกิด การเลี้ยงดูสังคมได้เห็นไหม นี่ผู้พูดได้เดินแล้วก็พิจารณาสิ่งที่ปรากฏ โดยธรรมชาตินะฮะว่า อะไรก็ตามเนี่ยการที่เราจะประกอบหน้าที่ต่างๆเนี่ย ก็เปรียบเทียบจากธรรมชาติที่เราได้เห็นนะฮะว่า อะไรก็ตามเนี่ยผลต้นไม้ที่เราได้ปลูกขึ้นมาทั้งสองส่วนเนี่ย แต่ถ้าการเอาใจใส่นะฮะหรือโอกาสดูแลเนี่ย ไม่เพียงพอเนี่ย นะก็จะเห็นว่า ความเจริญเติบโตความแข็งแรง การให้ผลผลิต การให้ความสุขกันต่อกันก็ไม่เสมอเหมือนกันเห็นไหมฮะเพราะขาด มันต้องบกพร่องใช่ไหมครับ แน่นอนครับในเมื่อสิ่งที่มีเจตนาที่ดีนะฮะ ในการที่จะปลูกให้เกิดประโยชน์เกิดการเกื้อกูลกันและกันเนี่ยแหละครับ แต่เนื่องจากโอกาสและเวลาต่างๆเนี่ยไม่ สอดคล้องการดูแล ก็จะเห็นผลของการที่เป็นไปตามความเป็นจริงนะครับว่า มันก็ไม่ได้ส่งผลให้เกิดประโยชน์ใช่ไหม ก็เปรียบเสมือนมนุษย์เราเนี่ยการใช้ชีวิต ถ้าเราขาดการเอาใจใส่ตัวเราเอง หรือหน้าที่ของเรานะครับ ก็เห็นได้ว่าใช่ไหมถ้าเราเอาใจใส่เนี่ย มันจะมีหนทางของการ เจริญเติบโตแข็งแรงมีความสุขเห็นไหมฮะ แบ่งปัน ให้ประโยชน์ต่อบุคคลรอบข้างได้นั่นเองเห็นไหมฮะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยผู้พูดได้มองดูแล้วก็เปรียบเทียบนะครับ ทุกอย่างเนี่ยการใช้ชีวิตเนี่ย ต้องมีศีลธรรมมีระเบียบวินัยมีหน้าที่กระทำ นะให้สืบเนื่องสอดคล้องด้วยใจนะแล้วก็ สู่การกระทำภายนอกให้ปรากฏ ก็เหมือนเราได้ต้องเดินทางตักน้ำไปรดน้ำเหมือนกันเห็นไหม ต้องทำให้สม่ำเสมอเหมือนกัน ก็จะเห็นความเจริญเติบโตคล้ายคลึงกันนะฮะ แข็งแรงเหมือนกันมีความสุขสืบเนื่องกันไปในแวดวงใช่ไหม ผลผลิตเกิดก็ขยายพันธุ์ได้นะครับแล้วก็จะทำให้เกิดอะไรไหมเกิดความสุขในการ พัฒนาการร่วมกันให้ร่มเงา เป็นผลผลิตทำให้เกิดขยายพันธุ์ นะทำเกิดผลผลิตทำให้เกิด อะไรไม่เกิดแบ่งปันได้เขาเรียกเฉลี่ย ส่งมอบให้กับบุคคลต่างๆได้ด้วยใช่ไหมครับ ก็คืออาชีพนะครับที่เราต้อง รักษาหน้าที่นะครับ กว่าจะมีผลผลิตเนี่ยก็ต้องหล่อเลี้ยงด้วยน้ำ ด้วยอาหารปัจจัยสี่ต่างๆที่เรา ปลูกเขาต้นไม้เนี่ยนะฮะ เมื่อปลูกเขาแล้วก็ต้องใส่ใจไงก็เรียก เอาใจใส่ในเรื่องการปลูกด้วยนะครับแล้วก็ติดตามยามเช้าต้นไม้เนี่ยเขาต้องการอาหารตอนเช้า นะก่อนเที่ยงอย่างนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็ต้องให้น้ำให้อาหารเขาซะก่อน ให้อาหารก็ต้องเอาใจใส่เรื่องเอ๊ะเขาจะ บริโภคอาหารส่วนไหนที่เหมาะสมกับเขานะฮะ อาหารทางรากก็ดี อาหารทางใบก็ดีนะครับอันนี้คือต้องศึกษาเอาใจใส่หรือใส่ใจเข้าไปนะครับ ก็เปรียบเสมือนมนุษย์เราเนี่ย เห็นมนุษย์เราตัวเราก็ดีในการประกอบสัมมาอาชีพนะครับ ประกอบการครองเรือนประกอบการทำหน้าที่ต่างๆเนี่ยนะ ถ้าเราทำหน้าที่นะรู้ว่างานเข้า8 โมง เราควรจะทำอย่างไรให้มันทันก่อน8 โมงใช่ไหมฮะ หรือเตรียมการให้มันมีความพร้อมหนึ่งแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็น เอาใจใส่นะครับให้มีความมุ่งมั่นให้มีแผนการดูแลที่ดีนั่นเองนะครับ เหมือนกันนะครับและสุดท้ายเนี่ย ต้นไม้ที่เราดูแลอย่างดีเนี่ยนะ ให้ ลำต้นแล้วให้ใบแล้วให้ผลผลิตแล้ว อย่างไรก็ตามต้นไม้ก็ตายนะครับต่อไปก็ตาย นะแล้วก็มีตายให้เราดูนะครับว่า วันนี้ผู้พูดเดินเข้าไปในพื้นที่ภายในเนี่ย เนื่องจากจะมีพระคุณเจ้ามา พักด้วยก็เลยได้เข้าไปดูว่าต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้นะครับ มันก็มีต้นที่ตายแห้งเรียกแห้งตายนะฮะหรือ เรียกว่า หมดเวลานะครับก็ต้องตายเนี่ยเรียกต้นชงโคนะครับ พระพุทธก็ได้เปรียบเทียบดูเรื่องราวเรื่องต้นไม้เนี่ยเอามาน้อมนำเรื่องการ ฝึกหัดตัวเองนะครับ ให้มีเรียกระเบียบกฎเกณฑ์นะครับในหน้าที่และศีลธรรมนะครับว่า คือศีลธรรมหมายถึงการเกื้อกูลนะแล้วก็ ไอ้ตัวที่หน้าที่คือการเอาใจใส่นะครับ จะทำเรื่องราวอะไรก็ตามเนี่ยต้องมีหน้าที่และศีลธรรมประกอบไปด้วย การแบ่งปันเอื้อเฟื้อนั่นแหละครับ ทีนี้ไอ้ต้นไม้ชงโคที่ผู้พูดได้เดินไปดูวันนี้เนี่ยเขาเรียกตายแห้ง หรือแห้งตายอะไรเงี้ยก็ตัวเดียวกันเนี่ย ทั้งที่ตายแล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า ผู้พูดเองก็ยอมรับนะครับว่าเมื่อปลูกเขาแล้วเนี่ยขาดการเอาใจใส่นะครับ ไม่เหมาะสมกับการที่เขาจะต้องมาอยู่จุดตำแหน่งตรงนั้นเนื่องจาก อาหารที่ได้รับทางแสงแดดเนี่ย ไม่เพียงพอใช่ไหม ในเมื่ออาหารไม่เพียงพอนี่นะครับ ก็เปรียบเหมือนมนุษย์เราแหละครับ นะขาดการเอาใจใส่ศึกษาพัฒนาให้มันมีระเบียบวินัยเนี่ยนะ ก็ ไม่รู้ว่าเช้าก็ออกไปแต่ไม่รู้จะไปทำอะไรนี่คือปัญหาใช่ไหมครับ แล้วไปทำอะไรก็คือเคว้งคว้างไปหาข้างหน้าเอาเองอย่างเงี้ย คือไม่ได้ไต่ตองเรื่องวิธีการว่าการจัดเตรียมมุ่งหมายที่จะไปสู่การพัฒนาให้เกิดความชำนิชำนาญหรือเข้าใจธรรมชาติ ซะก่อนเนี่ย นะก็ได้ดูนะ มันก็ทำไปไม่รู้ว่ามันหัวหางไม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เขาเรียกว่าไม่มีระเบียบวินัย การที่เราได้ ตำหนิตัวเองก็คือว่าไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีนะครับว่า ไอ้ต้นชงโคที่ตายไปเนี่ย การที่จะปลูกเขาเนี่ยก็ต้องดูว่ามันเหมาะสมไหมว่า ต้นชงโคความสูงความใหญ่ขนาดนี้นะฮะรอบๆข้างมีไม้พันธุ์ใหญ่ขนาดนี้ เมื่อเราปลูกไปแล้วเนี่ยเขาจะเอาอาหารจากอากาศจากแดดที่ไหน ไม่ไตร่ตรองนะครับไม่ทบทวนไตร่ตรองถึงเหตุการณ์กระทำที่ ควรน้อมนำให้เรามีการ ประเมินการประกอบการงานในอาชีพต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ดีทั้งสองส่วนที่ผู้พูดได้หยิบ สาระของการที่ ต้นไม้เนี่ยนะ จะปลูกขึ้นเนี่ย มันเห็นได้เลยว่าแยกออกมาเป็นสองส่วนนะส่วนแรกเนี่ย ปลูกด้วยกัน แต่การเอาใจใส่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับก็คือใส่ใจไม่เหมือนกัน นะฮะ ก็เป็นเหตุให้รู้ว่า ไม่สามารถจะเติบโต ก่อประโยชน์ได้นะครับ คือไม่สามารถจะขยายผลเนี่ยให้เกิดการ เป็นประโยชน์เรื่องผลผลิตใช่ไหมฮะ ไม่งอก ไม่เรียกว่าไม่งอกเพิ่มพูน มีต้นอยู่เดี๋ยวน้ำไปหยอดทีก็ใบก็พลิกไปทีนึง หายไปอีก ใบก็เหี่ยวใช่ไหม พอใบเหี่ยวไอ้ต้นที่เรา ดูแลประจำเนี่ยเช้าๆเย็นๆดูเช็คตรวจสอบอากาศอาหาร โอ้โหงดงามใบก็พังพูต้นก็ใหญ่ผลผลิตก็เยอะใช่ไหมฮะ นี่คือเรื่องจริงจากประสบการณ์นะฮะผู้ได้สังเกตดู เดินเนี่ยเดินวันนี้เดินผ่านมา ก็ได้เห็นต้นไม้สองลักษณะพันธุ์เดียวกันแต่สองลักษณะ การที่เกี่ยวข้องกันนั่นแหละครับทำให้รู้ว่า ถ้ามันขาดการเอาใจใส่นะครับ มันก็จะมีภาพปรากฏให้เราได้เห็นว่า ความมั่นคงนะครับ ของชีวิตเนี่ยก็คือการเอาใจใส่นะฮะ ส่วนการเวลาที่เขาจะมีชีวิต เรากำหนดไม่ได้ เพราะถ้าเราจะควบคุมบังคับยึดมั่นเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของเขา อาจจะเป็น2เดือน อาจจะเป็น3เดือน อาจจะเป็น1ปี2ปี เนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าเราเอาใจใส่เขาเนี่ย ให้ทำหน้าที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดประโยชน์ได้แน่นอนเนี่ย ก็จะเห็นได้เลยว่าถ้าเอาใจใส่ดูแล ผลที่เกิดขึ้นก็จะสมบูรณ์มั่นคงใช่ไหมฮะ เพราะเอาใจใส่ไงครับเนี่ยแต่แล้วก็จะเห็นว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้ไม่ดูไม่สังเกตไม่เอาใจใส่ สุดท้ายก็ตายแห้งตายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยแต่ก็หยิบเรื่องของการใช้ชีวิตจริงๆกัน แม้กระทั่งเรื่องพิจารณาธรรมเนี่ยนะครับ ในครูบาอาจารย์ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ในสัจจะความจริงเนี่ย ให้ดูว่าใช่ไหม ก่อนที่เราจะปลูกก็ไม่ได้มีมาก่อนใช่ไหมครับ เมื่อเราเริ่มไฟฟ้าทะยานอยากปลูกใช่ไหมฮะใช่ไหมเป็นกิเลสนะฮะแต่อยากปลูกเป็นกิเลสนะ ก็อยากปลูกขึ้นมาก็จัดหาแสวงหาค้นคว้าติดตาม ไปจัดซื้อมาไป แลกเปลี่ยนมาใช่ไหมครับนี่เขาเรียกว่า สร้างกิเลสความอยากขึ้นนะครับ แล้วก็ไปแสวงหามา สนองให้เกิดสมบูรณ์ในความอยากใช่ไหมครับ แล้วก็นำมา ปลูก พืชพันธุ์ดังกล่าวขึ้นนะฮะ ใช่ไหมฮะ สนองกิเลสความอยากให้สมอยาก แล้วก็ปลูกขึ้นให้เกิดผลผลิต ใช่ไหมฮะ แล้วก็ได้ผลผลิตนะครับ ไปสู่การเกื้อกูลแบ่งปัน กันด้วยความเมตตาเอาใจใส่ใช่ไหมครับ เห็นไหม เมื่อเกิดผลเนี่ยเกิดใบเกิดผล ก็เก็บผลนั้นมาแบ่งปันกันมาเกื้อกูลกัน นะให้อาหาร ต่อไปให้ขยายพันธุ์ต่อไปนี่ครับ คือมันน้อมนำเรื่องกระแสธรรมได้เลยนะครับเพราะว่า ก่อนที่เราจะได้ปลูกก็ไม่มีมาก่อนใช่ไหม แต่เมื่อเราเกิดความอยาก ก็จัดหาค้นคว้าศึกษา แลกเปลี่ยนมาก็ดีหรือซื้อหามาก็ดี จนสมความอยากใช่ไหมได้บุญแล้วตอนนี้ คราวนี้สมความอยากก็ได้ปลูกเอาใจใส่ปลูกเข้าไปหรือการกระทำนั่นแหละครับใช่ไหมการปฏิบัตินั่นแหละครับ ก็เอาใจใส่กระทำไปนะครับรดน้ำให้ปุ๋ย ดูแลเรื่องอากาศเรื่องธรรมชาติที่เขาต้องเติบโตแบบไหนเนี่ยใส่ใจเข้าไปนะครับ ในกระแสธรรมก็หยิบมาได้นะครับว่า เมื่อเราเนี่ย มีความอยากแล้วเนี่ย ก็ศึกษาความอยาก นะ จัดหาจัดศึกษา ว่าศีลดีอย่างไรนะครับ ทานดีอย่างไรสมาธิตั้งมั่นดีอย่างไร สติเกิดขึ้นอย่างไรปัญญาเกิดแบบไหนอย่างนี้เรียกว่า ถามหาความอยากที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ปฏิบัติการนะติดตามเอาใจใส่ จนเกิดความรู้นะว่าการที่เรา สร้างกุศลอยากปฏิบัติอยากดีนะครับ เมื่ออยากดีก็ต้องใช้ความเพียรเอาใจใส่นั่นแหละครับ ความเพียรเอาใจใส่จนกระทั่ง พบเจอสิ่งที่เป็นความจริงคือผลผลิตที่เกิดใช่ไหมครับ นั่นแหละครับเมื่อผลผลิตเกิดจากการสร้างความอยากทำกรรมที่ดีนะครับ จนเกิดผลก็คือกำลังใจนะเขาเรียกว่า ได้ผลผลิตก็คือกำลังใจนะครับที่มั่นคงและก็แน่วแน่ยึดถือเรื่องของการทำกรรมที่ดี นะมีสมาธิตั้งมั่นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการรู้สึกในการทำหน้าที่ต่างๆนะครับของ การเรียนรู้นะฮะเพราะนั้นเนี่ยผู้พูดหยิบเรื่องต้นไม้ขึ้นมาเนี่ย ก็ให้รู้ว่า มันประกอบไปด้วยนะสมาธิตั้งมั่น สร้างกิเลสความอยากจัดหาจัดทำเรียนรู้ใช่ไหมฮะแล้วก็มีการ พัฒนากระทำนะปฏิบัตินั่นเอง นะอาหารควรให้ตอนเช้า ยามว่างก็มาดูเรื่อง วัชพืชต่างๆที่มาเกี่ยวข้องก็คือการสำรวจนะครับ ถ้าปฏิบัติเนี่ยเขาเรียกว่าการสำรวจติดตามนะว่า ไอ้สมาธิที่เราทำเนี่ยมันจะยกเป็นสติปัฏฐานได้ยังไงนะครับ ก็การสำรวจนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าต้นไม้เนี่ยประกอบด้วยดินห่อหุ้มลำต้น ในเมื่อเราจะน้อมเป็นพระธรรมในตัวเองเนี่ยครับเขาก็บอกว่า มนุษย์เราเนี่ยประกอบไปด้วยร่างกายเนี่ยนะครับ ประกอบไปด้วยวิญญาณหรือใจนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เราต้องประกอบไปด้วยใจ ใช่ไหมเพื่อจะให้ควบคู่กับการเจริญเติบโตของการเรียนรู้ใช่ไหมฮะ ทีนี้เมื่อเห็นว่า เราสร้างธรรมชาติจากความอยาก เห็นไหมอยากจะให้เห็นต้นไม้นั่นแหละครับ มีการเจริญเติบโต ได้ผลผลิตนะครับเหมือนกันเลยครับ แล้วก็ในเมื่อเราจะพัฒนาใจเราเนี่ยให้เข้าถึงนะฮะ ตามกิเลสความอยาก ที่เราจะอยากดี อยากเจอ อยากพบ ความพ้นทุกข์ ที่จิตใจเนี่ยเกิดความเศร้าหมองจากสิ่งที่เกี่ยวข้องทั้งปวงนะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นการที่เราปฏิบัติหรือพัฒนาเนี่ยแหละคือการเอาใจใส่นะครับ เพื่อจะนำจิตให้เข้าถึงในกายตัวเอง ในแรงสัมผัสของเราเองนะว่าอากาศกระทบกายนะ ตาเนี่ยเห็นแล้วจิตใจภายในเกิดอย่างไรเห็นไหม ขุ่นมัวเศร้าหมองก็เปรียบเสมือนอาหารเป็นพิษนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเมื่ออาหารเป็นพิษเนี่ยเราก็ทำการแก้ไขอาหารเป็นพิษ ใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของการปฏิบัตินะครับศึกษาสิ่งที่ มีความอยากเป็น ดีดีเนี่ยทำดีอยากดีอยากวางใจอยากมีความสุข อยากออกจากทุกข์ที่วนเวียนวัฏฏะต่างๆที่มีความขุ่นมัวเศร้าหมอง พอใจบ้างไม่พอใจบ้างอย่างนี้เรียกว่าการประพฤติปฏิบัติสร้างความเพียรหรือเอาใจใส่ หรือมีสมาธิตั้งมั่นเนี่ยนะครับ ให้เกิดความมั่นคงเห็นผลผลิตที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าผลเกิดขึ้นที่ใจเราหรือยังนะครับ นะถ้าปฏิบัติต้องเห็นผลทางใจนะครับ ถ้าเราเห็นผลทางใจนี่แหละครับเป็นประเด็นสำคัญเลย ว่าเราสามารถจะรับรู้นะครับว่า การเปลี่ยนแปลงจากความตั้งอกตั้งใจเนี่ยให้เกิดสภาวะความสุข ที่เกิดขึ้นจริงนะครับไม่ใช่ว่าเราหลอกกัน เกิดขึ้นจริงเลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงเห็นต้นไม้ ผลิตใบเห็นไหมเปลี่ยนไหม เห็นต้นไม้ผลิตลูกผลิตผลเห็นไหมนี่ไหม จากการเอาใจใส่ จากการกระทำเนื้อหาสาระ ให้อาหาร ติดตามดูแลนะครับ นั่นหมายถึงต้นไม้ ส่วนมนุษย์เราเนี่ยพุทธบริษัทเนี่ย ก็เอาใจใส่ศึกษานะครับ ในต้นไม้ก็ประกอบไปด้วยดินเป็นตัวยึดโครงสร้างของต้นไม้และอาหาร ส่วนมนุษย์เราเนี่ยนักปฏิบัติพัฒนาเนี่ยเขาบอกให้ยึดในร่างกายเอาไว้ เป็นเรื่องของทรงสภาวะของการเรียนนะครับ แล้วก็มีการ ศึกษาให้รู้ว่าร่างกายนี้จะทรงกระพันงอกงามเติบโตได้จะต้องมีใจเข้าไป นะครับ ไอ้ใจเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนี่สำคัญยังไงครับ เพราะนั้นจึงต้องเอาใจใส่ติดตามนะครับเรื่องสำรวมตั้งมั่นด้วยสมาธินะครับ นะเบื้องต้นเนี่ยจะให้ทำสมาธิสืบเนื่อง มั่นคงเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีเรียกรักษาด้วยศีลก่อนนะครับเพื่อให้เกิดการระมัดระวังควบคุม นะครับ เมื่อการควบคุมละชั่วทำดีเนี่ยแหละครับเป็นเหตุ เป็นบุญกุศล ให้เราเกิดความระมัดระวังนั่นเองนะครับ ว่ามันจะผุจะพังมันจะเสียหายอะไรมันจะถลำไปสู่ ตัดรอนโอกาสนะครับถ้าเกิดเราถลำเนี่ยถ้าเรา ไปเบียดเบียนจากไม่รักษาศีลแล้วเนี่ย อาจจะละเมิดไปสู่การเบียดเบียนผู้อื่นหรือบุคคลอื่นได้ ก็ทำให้เกิดโทษเกิดภัยกับตัวเองได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงต้องเพียรรักษาศีลนะครับ และเมื่อรักษาศีลแล้วเนี่ยเกิดทั้งสองอย่างนะเกิดทั้งตัว สมาธิตั้งมั่นด้วย และเกิดทั้งสติระลึกด้วยเพราะว่าต้องระมัดระวังไงจะไม่ละเมิดใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้นะครับผู้พูดจึงหยิบขึ้นมาสองเนื้อหาเนี่ยให้ควบคู่กันไปว่า ต้นไม้เนี่ยถึงแม้ไม่มีวิญญาณครองก็ตามเนี่ยนะ เราจะเห็นว่าการเอาใจใส่นะครับของการดูแล นะนำเสนอเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำเรื่องอากาศเรื่อง ทนุบำรุง เสริมเติมแต่งเข้าไป ให้เขามีการเจริญเติบโตแล้วก็ไปสู่ผลผลิต นะมันเหมือนกันเลยครับ มนุษย์เราเนี่ยนักปฏิบัติถ้าบอกว่าไม่ตั้งมั่นด้วยสมาธินะในการกระทำ ไม่ตั้งมั่นด้วยเจริญสติระลึกเข้าไป ในกายในจิตเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเนี่ย โอ้โหผมว่ามัน ประมาทนะครับเขาเรียกใช้ความประมาท นะฮะ เลยมีแต่ความเพ้อฝันเนี่ยอยากเห็นต้นไม้เติบโตแต่ไม่เคยรดน้ำเห็นไหมฮะ ไม่เคยเอาใจใส่เติมปุ๋ยเติมน้ำนะ ก็ไม่ได้ใส่ใจอยากมีความอยากดี แต่ไม่ทำครับ แล้วก็โทษว่าไม่จริง ต้นไม้นี่ไม่ได้ผลผลิตจริงก็ไม่ทำจะไปเจอจริงได้ยังไงล่ะครับ มันต้องทำต้องเอาใจใส่ต้องดูแลทนุถนอม เอาใจใส่ด้วยว่านะมันไอ้มนุษย์เราต้องสองอย่างครับกายกับจิต ต้นไม้ก็สองอย่างเหมือนกันนะใช่ไหมฮะ ก็คือดินห่อหุ้มร่างกายเพื่อ ทรง มีกำลังเติบโตขึ้นนะครับมนุษย์ก็ต้องมีอะไรจิตใจที่ควบคู่กับกายเพื่อให้เกิดการบังคับบัญชาสู่อาหารบริโภคสู่การเคลื่อนไหวสู่หน้าที่การเจริญขึ้นของการ ฝึกฝนให้เกิดขึ้นเนี่ยความอยากที่ มีความเพียรเนี่ยจึงต้องสร้างความอยากดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหยิบเป็นเรื่องต้นไม้เข้ามาเนี่ย มันผุดขึ้นมาในชั่วขณะหนึ่งนะครับว่า ก็เห็นความสำคัญของการเอาใจใส่ ความตั้งมั่นนะครับ ก็หยิบเรื่องสาระนี้มาเพื่อให้เราน้อมนำในการที่ เอามาเปรียบเทียบชีวิตกัน อย่าฝันอย่างเดียวและไม่ประกอบการกระทำนะครับ ความอยากการฝันเนี่ยดีแต่ถ้าไม่กระทำให้เกิดผลเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลอะไร แล้วก็เกิดความไม่ศรัทธาเชื่อถือด้วยว่าไม่จริง ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราลองทำสิติดตามเอาใจใส่เรียนรู้ ตามกิเลสที่ความอยากให้ได้นะครับจงอยากดีเท่านั้นนะไม่ใช่อยากร้าย สิ่งเหล่านี้ก็ขอมอบหมายให้กับพวกเราชาวบ้านสวนเรือนธรรมก็ดี หรือพุทธบริษัททั้งหลายที่คิดจะ แก้ไขจิตใจให้เกิดความสุขก่อนนะครับแล้วเข้าถึงการละความสุข ให้มีปัญญายิ่งขึ้นไปเนี่ยก็ขอน้อม ถวายเป็นพุทธบูชากันนะครับแล้วขอสวัสดี เพียงเท่านี้นะครับ